เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace ครับแล้วก็เนื้อหาที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับเราก็จะมาป้ายยาเกม RedM นั่นเองนะฮะ ซึ่งเกม RedM นะมันก็คล้ายๆกับเกม fiveM นะครับแต่ว่าจุดเด่นของมันเนี่ยจะอยู่ที่ยุคสมัยครับผมยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ก็คือ fiveM เนี่ยจะเป็นยุคสมัยคล้ายๆกับยุคปัจจุบันใช่ปะแต่ว่าตัว RedM เนี่ยมันจะเป็นยุคสมัยที่แบบว่าโอ้โหย้อนกลับไปคือมันเป็นยุคที่แบบว่ากฎหมายยังไม่ค่อยแบบว่าทั่วถึง <laughs> แล้วก็คือมันยังมีการล่าสัตว์ยังมีโจรอะไรอย่างเงี้ยแบบมีคาราวานคือมันไม่ใช่แก๊งแล้วไงมันจะกลายเป็นอย่างอื่นแทนนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนนะฮะคำพูดก็ต้องเปลี่ยนคำจาก็ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ท่าน กำลังจะไปที่ใดเหรอท่านช่วยพาข้าไปแบ็ควอเตอร์หน่อยได้ไหม
ได้ท่านเชิญมาเลย
ขอบคุณท่านมากแม่งเวลากูพูดแล้วกู cringe ใช่ไหม <laughs> คือมันแบบว่า คือมันแบบว่า <laughs> กูไม่เคยพูดอ่ะกูไม่เคยพูดแบบว่ามันเหมือนกูพูดคำราชาศัพท์อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็โอเคเข้าใจได้เราเป็น roleplay แล้วก็เราก็ต้องเล่นให้สมบทบาทเนาะโอเคครับผมก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาประเด็นหลักๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe วิดีโอนี้กันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดชมวิดีโอใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับตัวเกม RedM นั่นเองเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย โดยเรื่องแรกนะครับที่ผมจะมาป้ายยาทุกคนกันนะนั่นก็คือเรื่องของกราฟิกนะครับผมแล้วก็ detail ต่างๆนั่นเองนะครับผมจะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างภาพสวยมากภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยนะขนาดมันเป็นแบบว่าฉบับ Red Dead Online นะครับผมเพราะว่า RedM เนี่ยมันเป็นกราฟิกเดียวกันกับ Red Dead Online นะครับมันไม่สามารถปรับเต็มได้ถ้าสมมติทุกคนอยากจะเล่นแบบปรับเต็มแบบภาพสวยกว่านี้อีกเนี่ยทุกคนสามารถหาได้จากการเล่น Red Dead Story นั่นเองหรือว่าตัวเกมเต็มนะครับก็จะสามารถปรับภาพได้สูงสุดเลยนะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็น Red Dead Online หรือว่า RedM นะมันก็กราฟิกก็ยังสวยอยู่ดีนะเมื่อเปรียบเทียบกับเกมอื่นๆผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ย detail เนี่ยเขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดนะครับทั้งเรื่องของเลือดขี้โคลนหรือว่ารอยธนูรอยกระสุนอะไรเงี้ยค่อนข้างเก็บ detail มากๆนะครับจึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้าง real life มากๆดังนั้นเกมนี้เนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องของกราฟิกกับ detail เนี่ยผมบอกเลยว่าข้อนี้เนี่ยทำให้คนที่ชอบเกมแนวผจญภัยหรือว่าแนว adventure แนวสำรวจหรือว่าแนวที่ชอบชมบรรยากาศชมทิวทัศน์ของ map เนี่ยค่อนข้างอินไปด้วยเลยครับแต่แน่นอนถ้าคุณอยากได้บรรยากาศแบบสุดๆก็อย่าลืมไปซื้อตัว Red Dead เต็มมาด้วยนะครับ <laughs> เผื่อถ้าสมมติว่าคุณไม่อยากเจอคนนะแต่ว่าถามว่า Red Dead Online เนี่ยภาพสวยไหมก็ยังถือว่าสวยเหมือนกันครับแถมเรายังได้พบปะกับผู้คนนะครับคุณยังสามารถชวนคนอื่นเนี่ยไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ในที่ต่างๆที่ไม่ค่อยมีคนไปได้ด้วยนะครับ ก็เรื่องต่อมานะผมที่ผมจะป้ายยานะก็คือเรื่องของการ Battle PVP นั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับมันไม่ได้มีแค่การเลี้ยงสัตว์ล่าสัตว์อย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของการ Battle กันด้วยก็อย่างเช่นอีเวนท์ที่เรามีกันทุกวันนะครับวันละ3ครั้งก็คงจะเป็นอีเวนต์ Airdrop นั่นเองซึ่งอีเวนต์ Airdrop นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่เขาจะปล่อย Airdrop ลงมากลางบริเวณพื้นที่สีแดงนะครับใครที่เข้าไปในพื้นที่สีแดงปุ๊บเนี่ยก็จะถือว่าเริ่มสามารถสู้กันได้เลยนะโดยการต่อสู้นะครับก็จะสามารถใช้อาวุธได้ทุกประเภทเลยครับผมตั้งแต่การใช้ปืนธนูมีดหรือว่าปืนยาวนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยครับผมยกเว้นเชือกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยกเว้นแค่เชือกอย่างเดียวนะเพราะว่าเชือกมันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่รู้สิผมก็คิดว่ามันเกรียนนะมันแบบว่าอยู่ดีก็โยนเชือกจับเขาอะไรประมาณนี้นะมันค่อนข้างเกรียนนะครับก็เขาคงจะไม่ให้ใช้เชือกนะครับซึ่งโหมด PVP แบบ Airdrop นะครับมันเป็นการคล้ายๆกับเหมือนกับเป็น Battle Royale เลยนะมันก็จะมีวงแดงให้เรานะครับไปแย่งชิงของนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ฆ่ากันสักทีนะครับวงมันก็จะบีบครับผมทุกคนวงแดงมันก็จะค่อยๆบีบเราเข้าไปนะให้เราเข้าไปสู้กับเขานั่นเองมันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่ชอบแนว PVP หรือว่าการต่อสู้ Battle Royale อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อท้าทายตัวเองหรือว่าเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับก็จะแพ้นะครับให้กับคนที่มีพวกเยอะนะครับเพราะว่ากิจกรรม Airdrop นะมันก็เป็นกิจกรรมที่ไม่มีการบังคับเรื่องของจำนวนนะครับใครจะเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็จะเข้ามาเป็นคาราวานก็ได้หรือว่าจะเข้ามาคนเดียวก็ได้นะครับผมดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณอยากมีโอกาสที่จะชนะ Airdrop เนี่ยคุณก็ต้องหาคาราวานหรือหาพรรคพวกมาให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่คุณนะจะสามารถเก็บ Airdrop ได้ซึ่งของใน Airdrop นะครับก็จะเป็นของที่ค่อนข้างมีมูลค่ามากๆนะครับก็สามารถเอาไปขายต่อได้เลยแหละสามารถทำเงินได้อีก เรื่องต่อมาที่ผมจะป้ายยาทุกคนนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ community นะครับหรือว่าสังคมของเกมนี้นั่นเองนะครับผมจะบอกเลยว่าสังคมของเกมนี้ค่อนข้างดีมากๆนะเป็นคือตั้งแต่ผมเข้าไปนะครับผมแบบว่าสามารถขอความช่วยเหลือได้จากทุกคนเลยนะครับแล้วเขาก็เวลาผมขอความช่วยเหลือเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาช่วยเหลือเราอย่างเต็มใจนะครับแล้วก็จริงใจมากๆนะครับเมื่อเวลาที่ผมเดินอยู่กลางป่านะครับแบบป่าเปลี่ยวๆนะครับแล้วมีคนขี่ม้าผ่านนะครับผมขอติดม้าเนี่ยเขาก็จะให้ผมติดม้าตลอดนะครับแล้วก็พูดจาค่อนข้างสุภาพเวลาผมเกิดคำถามอะไรคนส่วนใหญ่เขาก็จะมักให้คำตอบผมได้เสมอนะครับแล้วเวลาพูดเลยเขาก็จะเป็นคำพื้นฐานที่ฟังแล้วค่อนข้างแบบว่าผมรู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะเข้าใจว่าคือเรารู้สึกว่ามันฟังดูดีไว้มันแบบไม่รู้สึกถึงความ toxic หรือว่าไม่รู้สึกถึงอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็แม่งไม่มีเสียงของวัยรุ่น boxing ด้วยนะ <laughs> มันเป็นเสียงที่ผมไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่เว้ยแล้วผมก็แบบมาเล่นเกมนี้โอเคมันก็ฟังดูดีเว้ยมันก็สังคมเขาดีเว้ยอะไรประมาณนี้ใครที่ต้องการสังคมเกมดีๆนะครับก็สามารถที่จะลองเข้ามาเล่นเกมนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสังคมเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยเหมือนกันเนื่องจากว่าเขามีการจำกัดอายุนะในการเข้าเซิร์ฟนะครับผมของ RedM นะครับบางเซิร์ฟก็อาจจะไม่จำกัดนะแต่ผมไม่รู้นะแต่ว่าเซิร์ฟที่ผมไปเล่นเนี่ยมันจำกัดอายุนะครับ ซึ่งเรื่องสุดท้ายที่ผมจะป้ายยาทุกคนนะนั่นก็คือเรื่องของระบบเสื้อผ้านั่นเองครับผมจะบอกเลยว่าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบการแต่งตัวสไตล์วินเทจมากๆแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าแต่งตัวแบบเก่าๆหน่อยชุดเก่าๆอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบและโดยการแต่งตัวของเกมนี้นะมันก็จะมีอยู่ประมาณ2ประเภทนะโดยอย่างแรกนะครับประเภทแรกก็คือจะเป็นการแต่งตัวที่ได้จากการสร้างตัวหรือว่าร้านเสื้อผ้านั่นเองนะครับผมก็จะสามารถแต่งตัวได้ระดับหนึ่งจะเป็นพวกเสื้อข้างในนะครับกับกางเกงนะครับผมกางเกงรองเท้า belt อะไรอย่างนี้เราก็จะสามารถแต่งตัวได้จากร้านเสื้อผ้านะครับแต่ว่าอีกพวกเสื้อผ้าอีกแบบหนึ่งก็คือจะได้จากการเปิดกาชาหรือว่าเปิดพวกบัตรตัวสุ่มเสื้อผ้าเท่านั้นนะครับผมซึ่งการสุ่มเสื้อผ้านะครับก็จะมีการสุ่มเสื้อผ้าตั้งแต่ระดับ common จนไปถึงแบบว่าระดับ SS กันเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าระดับแต่ละระดับเนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกถึงความสวยของมันหรือว่าความหายากของมันด้วยนะครับผมก็อย่างเช่นเสื้อคลุมนะที่ตอนนี้ผมอยากได้มากๆนะครับผมแบบเปิดสุ่มมาได้แต่เสื้อกั๊กกับถุงมืออะไรอย่างนี้พวกหมวกอะไรอย่างนี้ผมก็อยากจะเปิดให้ได้มันเสื้อคลุมสักครั้งหนึ่งนะไม่ได้เท่นะไปใส่เสื้อคลุมระบบการแต่งตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบการแต่งตัวสไตล์วินเทจมากๆนะครับผมก็จะสามารถออกแบบหรือว่าแต่งตัวได้หลายแบบเลยทั้งจะแบบแต่งตัวเป็นชาวเผ่าซูลูไม่ใช่ผมไม่รู้ว่ามันมีคนแต่งตัวเป็นชาวเผ่าซูลูไหมนะแต่ว่ามันก็จะมีการแต่งตัวเป็นแบบว่าคนทั่วไปประชาชนแต่งตัวเป็นเหมือนกับมาเฟียบ้าง <laughs> มันเป็นมาเฟียคาวบอยแบบว่ามีผ้าคลุมอะไรได้เท่อย่างเงี้ยเหมือนโจรอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแต่งตัวให้สมกับโลได้นะครับผมค่อนข้างสวยเลยเสื้อผ้าเกมนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมมาป้ายยากับทุกคนนะครับผมและถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถที่จะหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องอย่าลืมซื้อตัวเกม Red Dead มาด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับสงสัยว่าผมเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรนะผมก็จะขอบอกเลยว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ RedSun นั่นเองนะครับผมใครที่อยากเข้ามาทักทายก็สามารถเข้ามาทักทายเจอกันได้นะครับไม่รู้จะหาผมเจอหรือเปล่านะแล้วก็ไม่ต้องมาปล้นกูด้วยนะใครที่แบบว่าทำอาชีพเป็นโจรนะครับก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูนะครับปล่อยกูคือผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีม้าเว้ยม้าผมตายไปตั้งแต่แบบว่าเริ่มเล่นวันแรกๆคือแบบว่าขี่ม้าโดนเขาชนอ่ะโดนแบบว่าขี่ม้าชนกันแล้วม้าผมตายนะผมก็ไม่ได้ชุบสักทีนะครับผมใครที่เห็นผมเดินตามป่านะครับก็อย่าพยายามปล้นนะครับผมปล่อยผมเดินคนเดียวนะ ใครช่วยไปส่งในเมืองได้ก็ช่วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องปล้นผมนะครับผมก็ไว้เราไปประจนภัยด้วยกันในโลกของ RedM แล้วกันแล้วก็วันนี้ขอจบไปแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กันด้วยแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย